ของผมเนี่ย ผมก็มีเงินสดเนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับราวๆประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เหลือเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราลองไปอัปเดตนะครับผมเพิ่งโพสต์ไปในเพจเนี่ยเมื่อเมื่อสองวันที่แล้วเองมั้ง นะครับทองก็เหลืออยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังมีน้ำมันอยู่นะฮะยังมีทองอยู่แต่ว่าทองเนี่ยจากเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบละ นะครับ Agriculture ก็มีอยู่ สิบนะครับมีตราสารหนี้ซึ่งก็ยังไม่ได้ออกดอกผลอะไรแล้วก็มี เค ที Energy นะครับแล้วก็หุ้นไทยคือถือว่าถือหุ้นถือถือ Equity น้อยมากอะนะครับ ก็สามารถอัปเดตพวกพอร์ตพวกนี้ได้ตามหน้าเพจนะครับ คือผมมาเป็นคนที่ชอบเล่นท่าง่าย นะครับ พวกนี้ผมคิดว่ามันไม่แน่นอนอ่าบางปีมันก็อาจจะชนะตลาดบางปีมันก็แพ้ตลาดเยอะแยะมากมายแล้วมันเหวี่ยงนะครับอันนี้ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองก็คือ เราต้องอย่าลืมว่าบลจ.มันขยันออกกองกันอยู่แล้วเยอะๆออกกองนู้นออกกองนั้นออกกองนี้นะครับ ไอ้กองที่มันเคยออกมันอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ปล่อยเบอร์นะครับอันนี้อันนี้อันนึงนะอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ Fund Manager ที่เก่งๆสุดท้ายแล้วก็ย้ายงานอยู่ดี ฉะนั้นกองออกกอง Active Fund จึงเป็นกองที่มีความเสี่ยงในตัวมันเอง นะฮะในเรื่องการบริหารจัดการภายในเนี่ยเยอะ ผมก็เลยเป็นคนที่ไม่ได้มี แนวทางการลงทุนในกองทุนรวมแบบระยะยาวมากนักถ้าจะระยะยาวมันต้องเป็นพวกอิงกับดัชนี แล้วมันน่าซื้อก็ตอนที่ดัชนีมันโดนถล่มไม่ใช่ตอนที่ดัชนีมันขึ้นทุกวันแบบนี้แบบของอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยมันต้องซื้อตอนมันโดนถล่ม นะครับแล้ว อย่างนี้ก็น่าซื้อหุ้นไทยสิ ก็ก็ก็ได้นะ คือถ้าจะมองในแง่ว่าไม่ซื้อตอนมันขึ้นก็ซื้อตอนมันลงอย่างเงี้ยก็ก็ได้เหมือนกันลงทุนในระยะยาวแต่ข้อเสียของหุ้นไทยตอนนี้ก็คือ เวลาเวลาเราจะลงทุนในกองทุนรวมที่อิงกับดัชนีแล้วดักซื้อตอนมันลงเนี่ยมันต้องเป็นภาวะที่มันเกิด crisis ทั่วโลกมี panic ทั่วโลก แต่ถ้าอาการที่ทั่วโลกเขาดีแล้วเราแย่แบบเนี้ยเนี่ยคือมึงแปลกๆละ คือมันต้องมีปัญหาแล้วอะ คือหุ้นไทยมันมีปัญหาบางอย่างแล้วนะครับที่สะท้อนออกมาให้เห็นว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาไปกันหมดอย่างเมื่อวานอย่างเงี้ย ชาวบ้านชาวเมืองเขา บวกกัน สองเปอร์เซ็นต์ บวกกัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หุ้นไทยเมื่อวานมึงยังใจกล้าหน้าด้าน มีติดลบด้วยเมื่อวานแล้วสุดท้ายก็บวกมาสามจุดอย่างเงี้ยคือมันเกินไปเมื่อวานเนี่ยนะครับก็เลยมีนักข่าวเนี่ย โทรมาถามผมเดี๋ยวก่อนที่เขาจะโทรมาถามแล้วเรื่องอะไรเดี๋ยวกลับมาที่เรากลับมาที่กองทุนรวมกันก่อน กองทุนรวมก็เลยผมไม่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 เน้นที่จะลงทุนระยะยาวเมื่อไม่เน้นที่ลงทุนระยะยาวเนี่ยผมก็มีการขับเคลื่อนกลยุทธ์อะไรไปก็ว่ากันไปนะครับมันก็จะมีพอร์ตที่ เอ่อผมเป็นเหมือนแบบเป็นพอร์ตเขาเรียกเนี่ยพอร์ตยิงนำแล้วกันให้กับลูกค้าทุกคนเนี่ยได้เล่นตามนะครับซึ่งปีนี้ performance ดีมาก ยอดเยี่ยมกระเทียมเป็ดนะฮะเพราะว่าเข้าออกเข้าออกได้ถูกจังหวะเกือบทุกรอบ เกือบทุกตัวตรงตรงโต๊ดโต๊ดนะฮะการซื้อขายกองทุนรวมกับ Merchant Partner ตามที่ผมเนี่ยยิงชี้นำแล้วกัน นะครับ มันมันมันไม่จำเป็นต้องมีหลายโมเดลผมเป็นคนที่รังเกียจความยากเช่นโอ้โหแม่งต้องมีโมเดลหนึ่งโมเดลสองโมเดลสามโมเดลสี่มาให้คนต้องมานั่งเลือกว่าจะลงทุนกองทุนรวมอะไรแบบไหนตาม โอ้ย ไม่เอา นะตรงๆไปเลยดีกว่าเอากองไหนมาทำตังได้แล้วก็เลือกกันเอาง่ายๆท่าเดียวแล้วเดี๋ยวที่เหลือนักลงทุนไปคิดเอาต่อเอาเอง ผมเป็นคนประเภทนี้ผมไม่ชอบมีหลากหลายทางเลือกไม่งั้นอันนึงก็ผิดอันนึงก็ถูกสรุปแล้วกูไม่เคยผิดอะไรเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ผมชอบตรงๆมีอันเดียวแล้วก็วัดกันไปเลย นะครับ ก็ถ้าท่านใดนะฮะสนใจนะครับในเรื่องการ ซื้อซื้อขายขายตามกองทุนรวมของ Merchant Partner ซึ่งปีนี้เรา performance ดีมากเลยนะครับ จริงๆแล้ว Merchant Partner แม่งอาจจะเป็นบลจ.ที่ ไม่ได้ใหญ่นะครับเวลาไปคุยกับใครเขาถามว่า เอ ยู เอ็ม อยู่เท่าไหร่ก็จะผมก็จะกระมิดกระเมี้ยนในการตอบเนี่ยแต่ถ้าเอาในแง่ของ performance แล้ว ไม่ว่าจะเป็นกองทุนส่วนบุคคลในการลงทุนหุ้นไทยเราก็เป็น top performance ปีที่แล้วจริงๆแล้วเป็น top performance มา สองสาม ปีแล้วแหละนะฮะ ในแง่ของการจัดสรรเลือกกองทุนรวมให้คุณได้ซื้อตามเนี่ยผมว่าผมก็ไม่แพ้ใคร นะครับ หรือใครจะเถียงผม ก็มาได้เลยเถียงได้เลยนะว่า performance คุณในการเลือกซื้อขายกองมันดีกว่าผมหรอ <laughs> ก็ก็มาก็มาคุยกันได้มาเถียงได้ <laughs> ผมก็พร้อมนะฮะพร้อม defend นะฮะ คือก็ท่านใดสนใจนะครับในการซื้อขายกองทุนรวมกับ Merchant Partner นะครับก็โทรมาหาผมได้ นะคอมีนะฮะศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เก้า สอง ผมเล่นท่าง่าย นะครับซื้อขายกันง่ายๆนะครับซื้อขายกองนี้เอากองนี้ออกเอากองนี้เข้านะฮะ ว่านะว่าไปนั่นแต่ถ้าเกิดใครอยากจะเป็นลงทุนระยะยาวก็คุยได้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งก็ไม่ยากตอนนี้ก็เงินก็เก็บไว้เฉยๆรอให้หุ้นมันโดนถล่มก่อนเดี๋ยวค่อย ซื้อ นะฮะ ทีนี้นะครับเมื่อวานเนี่ยก็มีนักข่าวเนี่ยเขาโทรมาถามผมว่า คุณปิงครับ เมื่อวานนักข่าวจากกรุงเทพธุรกิจ โทรมานะครับกรุงเทพธุรกิจก็โทรมาถามว่าคุณปิงครับ เอ่อวันนี้เนี่ยหุ้นไทยเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นด้วยเรื่องอะไรเหรอครับ เนี่ยวันนี้ปรับเพิ่มขึ้นทั้งวัน นะครับวันนี้เมื่อวานเนี่ย พวกดาวโจนส์พวกอะไรพวกนี้มันก็ส่งสัญญาณกลิ่นไม่ดีออกมานะครับ ที่กลิ่นไม่ดีออกมาตอนนี้ดาวโจนส์ future NASDAQ future E-mini เอส แอนด์ พี ห้าร้อย future เนี่ยติดลบกันค่อนข้างเยอะ แล้วคุณดูเช้าวันนี้เอเชียแม่งลบแบบน่ากลัวมากนะครับ โดยเฉพาะ North Asia ลบกันแบบเปอร์เซ็นต์กว่าๆกัน นะครับ ถามว่าทำไมเขาลบเยอะก็คำตอบง่ายๆว่ามันเป็นมันเป็นตามโมเมนตัมเดิมของมันที่มันอยู่ในช่วงของการปรับฐาน ไอ้สามวันที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นแค่การ technical rebound เราคุยกันแล้วว่ามันน่าจะเป็นแค่การ rebound ใช่ไหมแล้วก็จะโดน แล้วคืนนี้มันน่ากลัวตรงที่ว่า หุ้นเมกาเนี่ย เอ่อพวก Big Tech เนี่ยเมื่อวานเนี่ยมันมีการรายงานงบออกมาครับ นะนะครับ เอ่อรายงานงบออกมาเนี่ยมันมีตัว Meta Meta เมื่อวานไฮไลท์นะ Meta เนี่ยมี Market Cap ตอนนี้นะฮะเชดโดใหญ่เป็น ใหญ่ถึง สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของเมื่อเทียบกับ เอส แอนด์ พี เลยนะ Market Cap เอส แอนด์ พี นะครับ เมื่อวานเนี่ย Meta รายงาน Earning ออกมากำไรเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเหรียญนะครับ ก็ เอ่อมากกว่าที่คาดไว้นะฮะที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับก็มากกว่าที่คาดไว้ถึง แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วาย โอ วาย Growth เนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเมื่อวานผมก็เล่าให้ฟังแล้วใช่ป่ะว่า Meta เนี่ยเขามีการคาดการณ์ earning เนี่ยว่าจะมี วาย โอ วาย Growth เนี่ยเยอะอยู่แล้วเนี่ยประมาณ ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เอามาแล้วจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้เยอะมากไปกว่าที่ตลาดคาดสักเท่าไหร่ นะครับอ่า วาย โอ วาย Growth นะนะครับ ด้วยความที่มันไม่ได้เยอะจัดมากนักเนี่ยนะครับ บวกกับอะไรบวกกับจริงๆแล้วเนี่ยตลาดกลับไปมองว่า ทิศทางของ earning เนี่ยมันน่าผิดหวังซะด้วยซ้ำไป นะครับคือคือผมก็งงๆนะ actual ออกมาแล้วอ่ะมันมากกว่าที่คาด แต่บทเอาเข้าจริงแล้วตลาดกลับมองว่ามันไม่ได้ดีมากกว่าที่คาด เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ยังไม่ดีมากกว่าที่คาดแบบเพียงพออ่ะมันมันไม่เว้าเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีการเก็งกันไปเยอะกลายเป็นว่านะครับ Meta นะครับเป็นอย่างที่ผมกลัวเลยเมื่อวานว่าถ้าจะให้ผม bet short กับอะไรอ่ะผมจะไป short Meta เพราะว่าผมดูจากอะไรส่วนแบ่งรายได้ที่ผมได้จาก Facebook อ่ะนับวันมีจะจะถอยหลังลง คุณงงว่านับวันมีแต่จะถอยหลังลงทั้งที่ยอดวิวผมก็ไม่ได้น่ารังเกียจรังงออะไรมากมาย คือ คือประสิทธิภาพของ Facebook มันไม่ได้ดีเหมือนเดิมอีกแล้วอ่ะในการที่จะเป็นช่องทางในการสื่อสารนะฮะเขาไปช่องทางอื่นกันหมดเนี่ยนะครับ ผมก็มองว่าการที่ไปคาดหวัง earning มันเติบโตเยอะๆเนี่ย มันอาจจะเป็นตัวช็อคได้แล้วก็ปรากฏว่านะครับตลาดเองตอนนี้เขาก็มองกันอย่างน่าผิดหวังนะครับ พอหลังจาก Meta รายงานงบออกมาเนี่ยตอนนี้ after hour นะครับ คอคอหลังจากที่ตลาดปิดไปแล้วก็คืองบมันออกหลังจากหลังจากตลาดปิดเนี่ยเราหุ้นมันเมื่อวานมันไม่ได้ปรับลดลงอะไรหรอกแต่ตอนนี้ after hour เนี่ยมันติดลบไปแล้ว สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราไปดูกราฟ Meta นะครับโอ้โห ก็ไม่อยากจะเชื่อ นะครับก่อนหน้านี้มันก็ลอยขึ้นมานะ นะครับ เนี่ยลอยจริงจังนะแล้วคุณคิดภาพดูดิ แล้ววันนี้เว้ยมันก็จะเปิดติดลบแบบ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะโอ้โหแล้วแกปนี้นะในไม่ช้าไม่นานโดนปิดแน่นอน นะฮะยังไงก็ต้องโดนปิดครับเมตา ขาลงชัดๆบอกได้เลย นะครับมันก็เป็นเหมือนแบบเทคอะกำลังกำลังทยอยโดนนะฮะ เอ่อเดี๋ยวถัดไปก็คงเป็นพวกแอปแต่ Apple ผมว่าเขาคาดกันไม่ดีอยู่แล้วคาดกันไม่ดีค่อนข้างมาก ฉะนั้นแล้ว Apple ก็ประกาศงบออกมาแล้วอาจจะคล้ายๆกับ Tesla ก็ได้คือ Tesla เนี่ยงบออกมาแล้วแย่กว่าคาดแต่แม่งเด้ง Apple ก็เป็นไปได้ว่าประกาศงบมาแล้วเด้งนะฮะส่วนไอ้ที่อะไรที่คาดไว้ได้ดีประกาศงบมาแล้วถ้ามันไม่ได้ดีมากพอนะ มันก็จะดิ่งลงแบบนรกหมกไหมนะครับ หุ้นอเมริกาเนี่ยมันก็เลยสะท้อนถึงความเสี่ยงแล้วยิ่งคืนนี้นะฮะจะมีการรายงานตัวเลข จี ดี พี growth ของอเมริกาด้วย รายงานตัวเลข จี ดี พี growth ของอเมริกาเนี่ย ไตรมาสที่แล้วเนี่ยมันขยายตัว สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ คิว โอ คิว ไตรมาสหนึ่งนี้เขาคาดว่าจะขยายตัว สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คิว โอ คิว ก็เป็นไปได้เป็นไปได้นะเป็นไปได้ที่ ที่อาจจะ เอ่อ เอ่อ จี ดี พี ออกมาแล้วดีนะครับทีนี้ถ้า จี ดี พี ออกมาดีและดีเกินไปความซวยก็จะมาเยือนอีกว่าเฮ้ยแม่งเศรษฐกิจร้อนแรง นะฮะเดี๋ยวเฟดจะไม่ลดดอกเบี้ยคืนนี้บอนด์ยิวอาจจะขึ้นดอลลาร์จะแข็งต่อ หุ้นเทคเมกาก็พร้อมโดนขยี้นะฮะคืนนี้ มันกลายเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่วันสองวันนี้เนี่ยหุ้นเมกามันถึงเวลาแล้วที่จะลง ถ้าเกิดคุณอยากจะเปิดพุททนทำได้ไหม ผมว่าเสี่ยงได้ เสี่ยงได้นะแต่ถ้าพรุ่งนี้มันตรงข้ามยังไงก็ปิดนะ ย้ำนะถ้าพรุ่งนี้ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดมันเด้งแบบแสกหน้าขึ้นมาเนี่ยคุณก็ตัดขาดทุนนะครับ งงว่าคุณก็ต้องเผื่อชีวิตและทรัพย์สินคุณไว้ด้วยนะเว้ย เออแต่ถ้าให้จังหวะเนี้ยผมว่าเฮ้ยแม่งก็ พุทได้ นะครับอ่าเสียดายเนาะเมื่อวานวันพุธวันนี้วันพฤหัสแต่ไม่เป็นไรหรอกนะครับเนี่ยก็ อาศัยจังหวะนะครับพุธนะฮะเอาหน้าพุธได้ครับ เนี่ย พุธ ดี ดับเบิลยู อ้าวเนี่ยตัวเนี้ยนะฮะ เอส พี เอ็กซ์ พี สองสี่ศูนย์เก้า เอ นะฮะ ลองดูแต่ถ้าเกิดผิดพลาดอะไรผมขออภัยล่วงหน้านะคุณก็พรุ่งนี้ก็ตัดขาดทุนนะครับ แต่มันดูทรงแล้วมันมีโอกาสที่คืนนี้เทคเมกาจะโดน นะครับหรือคุณอาจจะบอกถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นเทคนี้คุณเอาเป็น NASDAQ ได้ไหม ขอเป็นพุท NASDAQ ได้ไหมคำตอบก็คือได้ คุณก็พุท NASDAQ ก็ได้พุทพุท NASDAQ นะฮะ เนี่ยก็อาจจะเป็น เอ็น ดี เอ็กซ์ สี่สิบเอ็ด พี สองสี่ศูนย์เก้า แล้วกันครับเอาศูนย์เก้ามีปะวะ ไม่มีอ๋อมีแต่ศูนย์หก เอ็น ดี เอ็กซ์ สี่สิบเอ็ด พี สองสี่ อันนี้ไม่ได้ราคาไม่ดี NASDAQ ไม่น่าเอาอ่ะ เพราะว่าราคาต้องเอาตัวนี้ขอโทษทีครับ เอ็น ดี เอ็กซ์ สี่สิบเอ็ด พี สองสี่ศูนย์เก้า เอ อ่านี่ราคานี้ได้ ศูนย์จุดแปดแปด ได้นะครับก็น่าเอา อ่าคุณก็พุทได้เหมือนกัน ลองดู แต่ถ้าผิดพลาดล่วงหน้าถ้าถ้าผิดพลาดผมขออภัยล่วงหน้านะผมก็ เป็นแค่นักวิเคราะห์ นะฮะนักวิเคราะห์เท่านั้นเอง อ่ะนะถัดมานะครับเรื่องเล่าของเราก็หุ้นอเมริกาก็วันนี้ก็น่าจะโดน นะครับหุ้นเอเชียก็ตามจังหวะแล้วควรโดน บ้านเราเนี่ย แทบไม่ต้องสืบ มันไม่มีอะไรที่มันไม่ได้มีข่าวอะไรไม่ดีนะครับ มันไม่ได้มีข่าวอะไรไม่ดีแต่เพียงแต่ว่าเพราะแต่ว่ามันไม่ก็ไม่มีข่าวดีด้วยอ่ะพอไม่มีข่าวดีแล้วบรรยากาศมันชวนอึดอัดแบบเนี้ยคุณคิดว่าฝรั่งมันจะทำอะไร ฝรั่งมันก็ short ต่อดี นะครับ ทีนี้กลับมาที่ค่าเงินบาทคุณอากิระ ถามว่า ค่าเงินบาทมักจะแข็งค่าเออค่าเงินบาทจะแข็งค่าขึ้นบ้างไหมครับ เออวันนี้ยากเพราะว่าวันนี้มันมีการรายงานตัวเลข จี ดี พี อเมริกา ดอลลาร์น่าจะแข็ง นะครับบาทเองก็น่าจะอ่อนต่อก็ เหลื่อมๆสามสิบเจ็ดเนี่ยแหละนะครับแต่ข่าวดีของเราก็คือ Japanese Yen เนี่ยนะฮะตัว ยู เอส ดี เจ พี วาย นะฮะอ่า ปรากฏว่ามันชูดขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้มาที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าละนะครับอ่า อันนี้คือข่าวดี นะครับการอ่อนค่าของค่าเงินเยนเมื่อวานเราคุยกันไปแล้วว่ายิ่งคุณอ่อนมาเรื่อยๆแบบนี้โอกาสที่คุณจะต้องถูก ตบกลับเนี่ยมันมีสูงนะครับแล้วพรุ่งนี้เนี่ยมันมี บี โอ เจ meeting บี โอ เจ meeting ก็คือการประชุมธนาคารกลางญี่ปุ่น ก็เดาๆว่าคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายใดๆก็คือไม่มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยพอไม่มีการปรับเพิ่มขึ้นดอกเบี้ยเศรษฐกิจอเมริกา เศรษฐกิจอเมริกาแม่งคืนนี้ตัวเลข จี ดี พี รายงานแข็งแกร่งอีกเฟดไม่ลดดอกเบี้ยอีกส่วนต่างดอกเบี้ยมันก็ยังห่างเท่าเดิมอ่ะฉะนั้นแล้วดอลลาร์ตามตามกลไกนี้ดอลลาร์ก็ต้องแข็งใช่ป่ะเยนญี่ปุ่นก็ต้องอ่อนถามว่ากลไกนี้ผมคิดได้คนเดียวเปล่าผมคิดได้คนเดียวเขาก็คิดได้กันหมดพอคิดได้กันหมดเขาก็ต้องเก็งค่าเงินเยนอ่อนกันก่อนก็แปลว่าก่อนที่จะไปถึงการประชุม บี โอ เจ Meeting เนี่ยเยนมันจะอ่อนล่วงหน้าไปก่อน ทีนี้พอ บี โอ เจ Meeting ประชุมเสร็จปั๊บเดาๆว่ามันน่าจะมีเหตุการณ์ Sell on Flag นะฮะหรือ Sell on Fact นะครับค่าเงินเยนญี่ปุ่นเนี่ยมันน่าจะอย่างเงี้ย พรุ่งนี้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 เนี่ย เนี่ยอย่างนี้ โอเคไหม คือมันน่าจะเหวี่ยงขึ้นแล้วก็ฮวบลง นะครับ นะน่าเดาว่านะพรุ่งนี้นะฮะ อ่อนปุ๊บแล้วก็โดนตบลงนะครับแล้วเขาเดากันว่าในจังหวะเดียวกันนี่แหละทางการญี่ปุ่นน่ะจะอาศัยตรงนี้แทรกแซงเพราะว่าถ้าแทรกแซงในเวลานี้จะใช้เงินไม่เยอะ นะครับแล้วก็เขามักจะจะแทรกแซงตอนที่มันมีการชูดเยอะๆนั่นแหละนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นรอบนี้แทรกแซงรอบหนึ่งทีนึงก็ใช้เงินนะฮะราวๆประมาณ โอ้โหรอบนี้ก็ใช้เงินไปห้าล้าน trillion นะฮะห้าล้านเยนห้าล้านเยนอันนี้ก็ใช้เงินไปอีกประมาณเกือบละล้านเยนอย่างเงี้ยนะฮะ เวลาแทรกแซงทีนึงก็ใช้เงินอย่างเยอะ อ่าก็ถ้าจะเป็นผมผมจะแทรกตอนไหนก็แทรกตอนที่ตลาดมันเกิดการคิวค่าเงินเอ่อเกิดการที่คิวค่าเงิน ยู เอส แล้วก็กลับมาเอาเงินเยนเนี่ยจังหวะแบบนี้มันจะทำให้ไม่ต้องใช้ตังค์เยอะมากนะครับ ก็ก็สรุปแล้วพรุ่งนี้มันก็เลยมีโอกาสที่บาทอ่ะอาจจะแข็งค่าได้พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้แต่วันนี้ยังไงก็อ่อน นะฮะถ้าคุณคุณจะไปรอว่าแข็งค่าคุณไปรอดูคืนวันพรุ่งนี้ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ